สำหรับผู้ใช้งานใหม่ที่ยังไม่มีบัญชีสำหรับสั่งซื้อสินค้ากับทาง Cytron สามารถสมัครได้โดยคลิกที่ปุ่มลงทะเบียนด้านขวาบนของเว็บไซต์ โดยทำการกรอกชื่อนามสกุล อีเมลที่ใช้ในการล็อกอิน และรหัสผ่านที่ต้องการใช้ในการล็อกอิน พร้อมเบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้จริง หลังจากนั้นคลิกที่ปุ่ม Create Account เป็นอันเสร็จสิ้นการสร้างบัญชีสำหรับสั่งซื้อสินค้ากับทาง Cytron ต่อมาเราต้องทำการยืนยันเบอร์โทรศัพท์ที่เราได้ทำการให้ไว้กับทาง Cytron เพื่อที่จะสามารถสั่งซื้อสินค้าผ่านทางหน้าเว็บไซต์ได้ โดยคลิกที่ชื่อบัญชีของเราทางขวาบนของเว็บไซต์และเลือกที่หัวข้อ My Profile โดยจะสังเกตเห็นเบอร์โทรศัพท์ของเราพร้อมตัวอักษรที่เขียนว่าไม่ได้รับการยืนยัน ให้ทำการกดปุ่มที่เขียนว่ายืนยันตอนนี้ หลังจากนั้นคุณจะได้รับ โอ ที พี ผ่านทางเบอร์โทรศัพท์ที่คุณได้กรอกไปในตอนสมัครบัญชีครั้งแรก โดยนำรหัส โอ ที พี ที่ได้มากรอกในช่องวิดีโอดังนี้ครับ ซึ่งหลังจากกรอกเสร็จเรียบร้อย ให้กดที่ปุ่มส่งได้เลยครับ หลังจากนั้นก็จะเห็นได้ว่าเบอร์โทรศัพท์ของคุณจะมีเครื่องหมายถูกอยู่ทางด้านหลังเบอร์ หมายความว่าเบอร์โทรศัพท์ของคุณได้รับการยืนยันเรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะสั่งซื้อสินค้ากับทาง Cytron ได้แล้วครับ ต่อมาเราก็จะมาลองเลือกซื้อสินค้าบนเว็บไซต์ไปพร้อมๆกันนะครับ โดยคุณลูกค้าสามารถค้นหาหรือเลือกหาสินค้าที่ต้องการได้เลย โดยสามารถคลิกที่ชื่อหรือภาพของสินค้าที่ต้องการสั่งซื้อเพื่อดูรายละเอียดได้ครับ โดยเมื่อเจอสินค้าที่ต้องการสั่งซื้อแล้ว สามารถกดเพิ่มสินค้าในรถเข็นได้เลย โดยหลังจากนั้นเมื่อเลือกซื้อสินค้าครบตามต้องการแล้ว ให้เลือกที่สัญลักษณ์ตะกร้าสินค้าด้านขวาบน แล้วกดที่ปุ่มชำระเงินได้เลยครับ ซึ่งในหน้านี้จะแสดงรายการสินค้าทั้งหมดที่เราจะสั่งซื้อ พร้อมยอดรวมราคาสินค้าทั้งหมด เป็นราคาที่รวมแวตเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้รวมค่าขนส่ง ซึ่งต่อมาให้กดที่ปุ่ม Secure Checkout ได้เลยครับ ต่อมาจะเป็นการกรอกข้อมูลที่อยู่สำหรับจัดส่งสินค้า โดยคุณลูกค้าสามารถกรอกข้อมูลเป็นภาษาไทยได้เลยนะครับ และที่สำคัญตรวจสอบเบอร์โทรศัพท์เพื่อให้พนักงานจัดส่งสามารถติดต่อกับคุณลูกค้าได้ด้วย ในกรณีที่คุณลูกค้าต้องการใบกำกับภาษี สามารถกดยินยอม เพื่อกรอกเลขประจำตัวผู้เสียภาษี และสาขาได้เลย โดยใบกำกับภาษีจะแนบไปกับสินค้าของคุณลูกค้าเลยนะครับ ในกรณีที่ต้องการตรวจสอบความถูกต้องของใบกำกับภาษี สามารถติดต่อได้ที่ ไลน์ Official Account ของ Cytron Thailand ได้เลย และเมื่อกรอกข้อมูลทั้งหมดเสร็จสิ้น ให้คลิกที่ปุ่ม Delivery Method ได้เลยนะครับ โดยสำหรับตัวเลือกการจัดส่งสินค้านั้น ทาง Cytron เลือกใช้ เจ แอนด์ ที ในการจัดส่งสินค้าให้กับคุณลูกค้านะครับ โดยหากเป็นสมาชิกแบบปกติ จะมีค่าจัดส่งขั้นต่ำอยู่ที่ หกสิบห้า บาท ในกรณีที่คำสั่งซื้อมากกว่า หนึ่งพัน บาท จะจัดส่งฟรีครับ หลังจากนั้นให้กดที่ปุ่ม Confirm Your Order ได้เลย และในหน้านี้จะสรุปรวมรายการสินค้าทั้งหมด รวมถึงจำนวนเงินที่คุณลูกค้าต้องจ่าย ราคาสินค้ารวมทั้งหมดบวกค่าจัดส่ง โดยหากข้อมูลทุกอย่างถูกต้องให้กดที่ proceed to payment ได้เลยครับ สำหรับการสั่งซื้อผ่านช่องทางออนไลน์หน้าเว็บไซต์ สามารถชำระเงินได้ผ่าน สาม ช่องทางหลัก ได้แก่ หนึ่ง บัตรเครดิตหรือเดบิตที่เป็น Visa หรือ Mastercard สอง ออนไลน์แบงกิ้งทั้ง สี่ ธนาคารได้แก่ ธนาคารกรุงเทพ ธนาคารกรุงศรี ธนาคารกสิกรไทย และธนาคารไทยพาณิชย์ และ สาม e-wallet ผ่านทาง PromptPay หรือ Rabbit Line Pay ซึ่งในวันนี้ผมจะทดลองใช้ PromptPay ซึ่งเป็นช่องทางการชำระเงินที่ง่ายที่สุดดูนะครับ โดยติ๊กเลือกที่ PromptPay แล้วกด Pay via PromptPay ได้เลยครับ โดยจะปรากฏ คิว อาร์ Code PromptPay สำหรับชำระเงิน โดยคุณลูกค้าไปที่แอปพลิเคชันธนาคารของคุณลูกค้า แล้วเลือกสแกนจ่ายบนแอปพลิเคชัน และทำการสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอได้เลยครับ โดยเมื่อดำเนินการจ่ายเงินเสร็จเรียบร้อยแล้ว จะปรากฏหน้าต่างนี้ขึ้นมา ซึ่งจะมีรายละเอียดที่ควรรู้ คือ รหัสสินค้า หรือ Order ไอ ดี เพื่อใช้ในการแจ้งเจ้าหน้าที่ในกรณีที่สินค้ามีปัญหาหรือต้องการเคลมครับ และคุณลูกค้ายังสามารถแก้ไขที่อยู่ในการจัดส่งสินค้าได้หลังจากสั่งสินค้าไปแล้ว โดยการกดปุ่มแก้ไขการสั่งซื้อ เพื่อแก้ไขที่อยู่ในการจัดส่ง หรือเบอร์โทรศัพท์ที่ใช้ในการติดต่อ กรณีที่สินค้ายังไม่ได้ถูกแพ็คหรือจะส่งออกมาจากศูนย์ครับ ในกรณีที่คุณลูกค้าต้องการติดตามพัสดุ หรือสถานะคำสั่งซื้อ สามารถกดที่ชื่อบัญชีของคุณลูกค้าทางด้านขวาบนของเว็บไซต์ แล้วเลือกคำสั่งซื้อของฉัน โดยในหน้านี้จะปรากฏรายการสั่งซื้อของคุณลูกค้า พร้อมสถานะการดำเนินการ โดยคุณลูกค้าสามารถกดที่รูปดวงตาทางด้านหลังของคำสั่งซื้อ เพื่อดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับ เพียงเท่านี้คุณลูกค้าก็จะสามารถสั่งซื้อสินค้ากับทาง Cytron ผ่านทางหน้าเว็บไซต์ได้อย่างสะดวกสบายและรวดเร็วแล้วนะครับ โดยหากคุณลูกค้าประสบปัญหาในการสั่งซื้อผ่านทางหน้าเว็บไซต์ สามารถติดต่อขอความช่วยเหลือได้ที่ Cytron Line Official Account ตาม คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอ หรือ Facebook Page Cytron Thailand ได้เลยครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ